สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ ป้าอรก็ยืนรอใส่บาตรนะคะ ยืนรอใส่บาตร
โอ้มาอยู่หมุนมาแล้ว เตรียมตัวใส่บาตรกัน เพิ่นจะเตรียมตัวใส่บาตรไปอย่างไรได้นะ
โอ้เนี่ยก็ตาย
ป้าอรก็เตรียมตัวใส่บาตรแล้วนะ
ป้าอรก็ยืนรอนะคะ ยืนรอพระนะคะ วันนี้ไม่รู้มากี่รูปนะคะ ก็ต้องรอนะคะ
การเดินทางนะครับ
ตอนนี้ป้าอรก็รออยู่
ที่มีธุระจำเป็น
รอยืนรอใส่บาตรอยู่นะคะ
ที่ต้องเดินทาง
พระก็
ก็สำหรับพื้นที่เสี่ยง
กำลังจะมานะคะ
นะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับณตอนนี้นะครับก็คือมีหนึ่ง
กำลังจะมาเห็นอยู่โน่นนะคะ
กรุงเทพมหานคร
ยังเห็นอยู่ในหมู่บ้านโน่นนะคะ
นะครับหนึ่งกรุงเทพมหานครนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการนะครับ อันนี้นะครับที่จังหวัดนี้นะครับเป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับคนก็ได้ ติดนะครับ เคอร์ฟิวนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางนะครับไปใน พื้นที่เสี่ยงควบคุมนะครับ พื้นที่ควบคุมสีแดงนะครับตอนนี้สีแดงเข้มนะครับก็คือว่าเขตอันตรายสูงสุดนะครับที่จังหวัด นะครับกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ นะครับและก็พื้นที่ควบคุม นะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุด แต่นะครับก็ต้องเข้มงวดนะครับก็คือ อย่างฉะเชิงเทรา ชลบุรี
เรา
ตรัง
จัง
นครปฐม
นครปฐม
ปัตตานี
ปัตตานี
เพชรบุรี
เพชรบุรี
สงขลา
สงขลา
สมุทรสาคร สระบุรี ยะลา ที่
อ๋อ
5 ผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับต้องรายงาน นะครับเพื่อดำเนินการนะครับกักตัวทันทีนะครับ สำหรับ 15 จังหวัดนะครับที่ผมแจ้งไปนี่นะครับ ก็หนึ่งนะครับจะเข้ามาในพื้นที่
ให้ออกมาแล้วก็วิ่งใส่คนโน้นใส่คนนี้
จังหวัดมุกดาหารนะครับก็ให้สแกนนะครับ QR code
เดี๋ยวจะใส่โซ่เลย
เพื่อลงทะเบียนนะครับ จะลงทะเบียนนะครับ สองนะครับ ให้รายงานตัวต่อผู้ใหญ่บ้านอสม.เจ้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่พนักงานควบคุมโรคติดต่อ นะครับที่รพ.สต.ใกล้บ้านนะครับ อันนี้เป็น นะครับ และกักตัวที่บ้านเป็นเวลา 14 วันนะครับสำหรับผู้ที่ นะครับเดินทางมาหรือว่าเดินทางไปนะครับไปแล้วกลับมานะครับก็ต้อง กักตัวนะครับ ถ้าผู้ใด บ่ปฏิบัติตามนะครับต้องผิดนะครับผิดกฎหมายนะครับต่อระเบียบว่าด้วยการควบคุมโรคติดต่อนะครับ ถ้าผู้ใดไปผู้ใดมานะครับก็มาแจ้งผมนะครับผมก็แจ้งสาธารณสุขต่อนะครับ ถ้าคนที่จะเดินทางกลับมานะครับ หรือว่ามาจากพื้นที่ใดก็ตามนะครับมาจากพื้นที่เสี่ยง ถ้าไม่มีที่กักตัวนะครับทางจังหวัดนะครับก็จะมี พื้นที่กักตัวนะครับก็จะที่นะให้ไปกักตัวอยู่ในจังหวัดนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่มีที่กักตัวนะครับ เพราะว่ามันเป็น ที่อันตรายนะครับ ถ้าเกิดที่ไหนนะครับ ที่นั่นต้องรับผิดชอบนะครับนายอำเภอเขาแจ้งมีย้ำนะครับแบบอำเภอหนองสูง นะครับอำเภอหนองสูงก็มีเหตุนะครับ ที่เดินทางมานะครับแล้วไม่ได้แจ้งต่อเจ้าพนักงานนะครับ ก็เลยติดเชื้อนะครับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น7 คนนะครับ ปกติจังหวัดมุกดาหารก็ที่เริ่มสงบแล้วนะครับ ถ้าผู้ปฏิบัติตนนะครับตามระเบียบ นะครับตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็มีเป็น เพื่อความปลอดภัยนะครับของคนในชุมชนนะครับญาติพี่น้อง นะครับถ้าติดมาแล้วนะครับ มันมีปัญหาหลายอย่างนะครับที่ต้องตามมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกันไว้นะครับ อย่าลืมนะครับแมสนะครับ หน้ากากอนามัยนะครับใส่ทุกครั้งนะครับ เป็นยังบ่ได้ให้ยาใส่นะครับเพราะว่า ในที่นั้นที่อันตรายนะครับ แต่สักยานพี่น้องไป ที่โรงพยาบาล นะครับที่เหลือ มาแล้ว จะรอเป็นที่สอง แต่สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้ฉีดนะครับ ก็เป็น นะครับอย่างหนึ่งนะครับที่ป้องกัน
มาเมื่อวานมาก่อน
จ้า
ถึงแม้นะครับ
มาเมื่อวานล่ะพ่อ
ฉีดไปแล้วนะครับติดบ่มีโอกาสติดบ่
สิเมื่อมื้อนี้ละมามื้อนี้ละเมื่อวานก็จะเมื่อมื้อนี้
มาว่าแล้วเมื่อใหม่มา
จ้าหนูลืมของ
ฮะ
หนูลืมกระเป๋าเงิน
นั้นแล้วนะครับให้
ใช่สิ
หนูเมื่อกี้เนี่ยหนูลืมกระเป๋าตังค์อยู่นี่เลย
โอ้บ่ได้เอามานํ
หนูก็เลย จ้า
สวรรค์เฮา
เมียนนั่นเมียนเฮือนให้เขารถเอาไปซ่อนไว้ในพุ่นกระเป๋าอยู่ข้าง
อย่าลืม
หลังครัวพุ่นนะ
อนามัยออกจากเคหสถาน
ใครอยู่เขาบ่เห็นเนาะ
บ่มีใครเห็นโทรมาบอกลุงพลไปเบิ่งให้เอ้ยเนี่ยว่า
ก็มีโทษนะครับ
เออ
ระวังโทษไว้นะครับปรับครั้งแรกนะครับ 1,000 บาท
ท่านได้ดำบ่นะ
ยังค่ะในละมือนี่ละหนูจะเมื่อถอนก้าน
ที่สอง
อ๋อ
ค่ะ
1,001 บาท
เดี๋ยวหนูทำภารกิจแบบนั่นแล้วหนูก็กลับแล้ว
ปรับครั้งที่สาม
มันมีแต่หน้าหนูได้พันได้ดำมันลงโจ้ง
นะครับก็ 11,000 บาทเป็นอีก20,000
เอา อันว่านเอาตัวนึงของลุงเสือ
ดำค่ะดำดำดำ
ก็ได้นะครับ
ของลุงเสือบอนที่ว่าวานน่ะ
ที่กฎหมายกำหนด
ดำดำของลูกเสือก็ดำ
อืม
เตือนพี่น้องชาวบ้านถ้าไม่จำเป็นนะครับก็ขอเน้นย้ำถ้าไม่จำเป็นต้องงดการเดินทางนะครับไปในเขตพื้นที่เสี่ยงนะครับตามที่ผมประกาศนี่ นะครับ ถ้าไม่มีธุระจำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่าทางกรุงเทพซึ่งเป็นนอกดาวน์นะครับเป็นที่สถานที่หลายแห่ง แต่คนงานนะครับก็บางที่นะครับยังหลายพื้นที่ขึ้นมาแถวภาคอีสาน แต่บ้านเขาใช้เรือนเที่ยงนะครับซึ่งเขาบรู้ นะครับบางทีเขาอาจจะมา เที่ยววัดบุกของเขานะครับ บางทีเขา เดือดมาเที่ยวนะครับเขาก็ป้องกันไว้ก่อน แต่ก็ ให้เฝ้าระวังไว้กัน นะครับสำหรับผมนะครับก็มีเรื่อง
เจอนิก
อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเดือน นี้นะครับทางสมเด็จพระเทพนะครับคนที่
เอาไว้ตัวหน้าแล้วบักสโมเบิ่ง
เขาก็อยากออกมาเนาะ
จะได้มาโรงเรียนนะครับค่าย
เนาะ
คน
อากาศยานนะครับที่
เราก็ถ้าไม่ค่อย
ถาวรพม่านะครับไปถึง
ใจร้ายไปขังเขาไว้ส่วนมาก
มีการ
จ้าเขาเห็นคนเดินไปเดินมาเขาก็อยากออก
พัฒนานะครับบริเวณ นะครับริมทางขอบถนน จะเป็นสถานที่ นะครับห้องในเวลานะครับ ประมาณต้นปลายเดือนนะครับที่จะเดินทางโรงเรียน
เหลือสามบ่
ท่าอากาศยานนะครับ โรงเรียนของเพิ่นนะครับเพิ่นจะมาเปิดให้เรียน
ไปใส่หมู
ในการนี้ก็ขอแจ้ง
ใส่หม้อ
พี่น้องชาวบ้านของเรารับทราบไว้นะครับว่า ห้องเดือนนี้นะครับที่มีนะครับเจ้าฟ้าจะ คนนี้นะครับเป็นมานะครับ
ป้าออนก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นหลวงนะครับเป็นตำรวจของเรา
ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
เป็นเรื่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ